อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมตอนนี้หนูกำลังทำอะไรเหรอคะ
กำลังทำการบ้าน
การบ้านอะไร
การบ้าน
การบ้านอะไร
การบ้านค้นหา
คุณคุณครูให้ทำอะไร
ให้ ให้หาหอยทากไง
หาจากที่ไหนล่ะ
หาในอินเทอร์เน็ต หรือในหนังสือพิมพ์ใน การ์ตูนหรือว่าใน ในหนังสือพิมพ์หรือในนิทาน
แล้วหนูจะหาจากไหน
จากในอินเทอร์เน็ต
แล้วใช้อะไรหา
ใช้คอมพิวเตอร์
ไหนแล้วหนูจะหายังไง
ต้องพิมพ์ก่อน
พิมพ์อะไรอ่ะ
พิมพ์คำว่าหอยทาก
แล้วหนูรู้แล้วว่าหอยทากเขียนยังไง
นี่ไงอ่ะอันนี้อ่านว่า ภาพ ไง
ต้องคลิกไปที่ไหน
นี่ไงอันนี้จะเป็นอย่างนี้
อืม แล้วมันพิมพ์อะไรทีนี้
อืม นี้ ไหนก่อนเยอะยักษ์
เจอไหมยอยักษ์อยู่ตรงไหน
ไม่เจอไม่เจอแล้ว นี่ไง
แล้วยังไงอีก
นี่เจอแล้วนี่ไงคำว่าหอยทาก หอยทากเยอะแยะเลยโอ้ นี่ไง
มันจะเอารูปไหนล่ะ
เยอะเยอะโอ้โอ้เอ้ย คุณพ่อดูนี่ ตกหลบ เอากลับไปก็ได้ นี่หอยทากต้มยำ ต้มยำหอยทากเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ เป็นภาพระบายสี นี่ไงนี่ไง
มันไม่ใช่หอยนั่น
อันนี้ไง นี่เขาใช้ลูกปัดทำก็ได้นะนี่
เป็นข้อมูลหอยทากได้เหรือมันไม่ใช่หอยจริงๆนะ
ไม่ใช่หอย แต่ว่ามัน แต่ว่าก็สร้างประดิษฐ์ได้แล้วนี่
อืม
นี่อันนี้ ดูอันนี้สิ ก็เลย เ
มันไม่ใช่หอยทากมันเป็นหมาน้อยไม่ใช่เหรอ
ดี๋ยวก็จะดู เอ๊ะ หมาน้อยรู้ไหมหมาน้อยกำลังทำอะไร
ทำอะไรอยู่
ไม่รู้ใช่ไหม
มันกำลังทำอะไรคะ
สูบบุหรี่มั้ง
ทำไมมันนอนสูบบุหรี่ได้ล่ะ
นอนแอ่งแมงเลย
ดีไหมสูบบุหรี่นี่
ไม่ดีเดี๋ยวหมาก็ตายหรอก ดูนี่
ทำอะไรอ่ะ อันนี้ทำอะไร
ไม่ พิมพ์ก่อน ไม่ เพียว
มันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ก็เลยต้องเปลี่ยนไป
เปลี่ยนตรงนี้ว่าเครื่องต้องเปลี่ยน
เฮ้ยเดี๋ยวเรา เปลี่ยนเอง
อืม
โอ้ ทหาร ก็สระอา เวลาสระอา เวลาสระอา ตรงไหน นี่ไง ก็ก็ ก็ไก่ แล้วก็กลับไปที่เดิม เปียว เปียว มาที่นี่ แล้วก็กดตรงนี้ เมียว นี่ไง
แต่งให้มันสวยๆให้มันอยู่ตรงกลางสิ
อันนี้เหรอเราต้องกดตรงไหนอ่ะ นี่เหรอ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ตรงไหนอ่ะ
นี่
นี่เหรอ ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่มันเป็นตรงกลางไง อืม